ที่ว่าไม่เอาหรอกโอกันลูกค้าเขาบอกว่าบางทีเขายิบใช้อะมันสะดวกเนี่ยในการใช้ของเขาคือแบบนี้เลยซึ่งการถ้าคือบ้านเนียนถ้าต่างฟักกันคือมันจะต่างเปลือกแล้วก็ต่างเม็ดต่างอะไรไงที่มันเนียนเราออกหมดแล้วไงพี่
อืม ใช่
เหมือนใส่ตู้เย็นไว้ปะเนี่ยถ้าเป็นทางพันเนียนพี่คือมันจะไม่ค่อยดำ
อืม อืม
ถ้าเหมือนในตำตำลาดมะขามเปียกแบบสดแกะสดแล้วก็สะอาดค่ะ รับประกันเลย เราแกะเม็ดออกหมดแล้วนี่คือไม่มีเม็ดแล้วค่ะพี่ เราแกะเม็ดออกหมดแล้วไม่มีเม็ดเลยนะ
อืม
คือมะขามที่ว่าได้มาแบบนี้นะคะที่ที่ที่มาแบบนี้คือ คือความจริงแล้วคือเวลาใช้มันก็จะสะดวกอะค่ะเวลาเราจะดึงใช้อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะสะดวกแล้วทีนี้การเก็บรักษามันก็จะเก็บได้นานกว่าค่ะที่ว่าที่ว่าส่งมะขามไปอย่างนี้นะคะแล้วก็ส่วนมะขามที่ว่าเขาบอกว่าไม่ได้แกะเปลือกไม่ได้เออไม่ได้ไม่ได้แกะเมล็ดที่ว่ามาทั้งฝักอะค่ะคือของเราแกะเมล็ดออกหมดค่ะออกหมดแล้วก็เนี่ยค่ะตามนี้เลยจะสะอาดค่ะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเออมันจะมาทั้งฝักแล้วก็มีเม็ดมีเมล็ดอยู่นะคะอันนี้คือในในในนี้คือไม่มีเมล็ดแล้วค่ะแกะหมดเลยอันนี้ค่ะคือลูกค้าสั่งมาทั้งหมดก็ยี่สิบกิโลเราก็ส่งไปหมดแล้วอันนี้คือส่วนที่เหลือจากที่ลูกค้าสั่งมา ค่ะค่ะอันนั้นก็ขอโทษลูกค้าไปแล้วค่ะตั้งแต่วันที่ยี่สิบกุมภาเลยคือพอลูกค้าโทรมาบอกว่าเออของไม่ตรงปกเราก็ขอโทษลูกค้าไปและทีนี้ลูกค้าบอกว่าคือเราไม่ได้แกะเมล็ดอันนั้นคือไม่ได้เป็นความจริงค่ะคือเราแกะเมล็ดเมล็ดหมดแล้วค่ะ ส่วนแต่ว่าลูกค้าคนอื่นๆที่ว่าสั่งของมาเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ พอเขาเห็นของเขาก็โอเคค่ะ